ครับ FC ช่องบ่าวแอดยายฝนครับ มื้อนี้บ่าวตึงคือเก่าคือเดิมครับ เป็นผู้ถ่ายทำครับ บ่าวตึงขอฝากช่องบ่าวตึงนำช่องบ่าวแอด FC บ่าวแอดนำแน่เด้อครับ ฝากไปกดติดตามช่องบ่าวตึงนำแน่เด้อครับ ถ้าบ่เห็นบ่าวตึงในช่องบ่าวแอดก็เข้าไปกดติดตามได้ในช่องบ่าวตึงปทุมราชนำแน่เด้อครับ เป็นช่องใหม่ของบ่าวตึงครับ FC ประมาณ 30 กว่า FC แหละครับก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้าไปติดตามเด้อครับ เด้อ มื้อนี้บ่าวตึงมีงัวมาโคมหนึ่งครับ เป็นงัวแม่ลูก ลูกแม่สีแดงสดเลยครับ แม่เพิ่งผสมโตไปได้อาทิตย์หนึ่งครับ แม่สูงประมาณ140บวกครับ เป็นลูกตัวที่สี่อยู่ในท้องครับ ถ้าผสมผ่านรอบนี้ครับ มีลูกมาแล้วสามตัวครับ ตัวที่สามดูดนมอยู่นี่แหละครับ ตัวที่สี่ถ้าสมติดครับ ถ้าสมบ่ติดบ่าวตึงแนะนำให้ผสมเทียมนะครับ เพราะว่าแม่โครงสร้างได้ครับ เบิ่งลูกครับกำลังดูดนมครับ ลูกของจริงนะครับนี่ครับ ลูกของจริงครับ เป็นแม่ลูกกันอีหลีครับ บ่าวตึงเปิดในราคาเบาๆครับ 47,500ครับ 47,500ครับ สามารถต่อรองได้อีกนิดหน่อยครับ นาซื้อนาเลี้ยงครับงัวโคมนี่ครับ เบิ่งครับลูกครับงามแห้งครับลูกครับ หนาๆย่นๆนะครับ ลูกตัวแม่เครื่องดำครับ แต่ว่าแม่เพิ่นเป็นเครื่องแดงครับ ให้ลูกดีอยู่ครับงัวแม่นี่ครับ ให้ลูกดีอยู่ครับเชื่องๆครับ จับได้บายได้ครับ ซื้อแล้วเดี๋ยวบ่าวตึงเปลี่ยนเข้าให้ไหมครับ เข้ามันบ่ทันเปลี่ยนครับเพิ่งได้มาครับ เบิ่งครับลูกครับ 47,500ครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ เพิ่นฮ้อนแดดครับเพิ่นฮ้อนแดดเพิ่นสิเข้าห่มแล้วครับ เบิ่งครับ 47,500ครับใกล้ๆมีรถส่งครับ ตามระยะทางนั่นแหละครับ สนใจครับ ติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ ผ่านช่องบ่าวแอดยายฝนครับ น่าเลี้ยงแห้งครับงัวโคมนี่ครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังครับ เล็บก็งามครับ คอขาก็งาม เล็บก็บ่สั้นบ่ยาวครับ เป็นงัวเลี้ยงธรรมชาติครับ ผู้เฒ่าเลี้ยง งัวผู้เฒ่าเลี้ยงครับ 47,500ครับ ลูกตัวแม่งามๆครับ ลูกเป็นลูกผสมโตมาครับ เบิ่งนะครับคุณครับ เชื่องๆครับงัวครับ 47,500 บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ ติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาได้ครับ 0801885110 ครับ 47,500 ครับ งัวตัวนี้ครับ รับประกันขาทกครับ ขาทกบ่มีนะครับเด้อ เบิ่งครับ ความงามครับ เดี๋ยวบ่าวตึ๋งถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆครับ งัวตัวนี้บ่ทันเฒ่าเลยครับ มันมักเขาซื่อครับ งัวมักเขาครับ ลูกงามแฮงครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังดอกครับพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ย ไปไปไป เข้าฮ่ม เข้าฮ่ม พุ้นนะครับ ย่างก็งามครับ 47,500 ครับ สูงใหญ่ครับ งัวตัวนี้ครับ บ่ผิดหวังครับ ซื้องัวจากบ่าวตึ๋งนี่ครับ ราคาเบาๆครับ ราคางัวราคาเงินหนีบ่ไกลกันแฮงนะครับ รับรองบ่ผิดหวังครับ ตัวนี้เพิ่งผสมโตได้อาทิตย์หนึ่งครับ บ่ได้ตรวจท้องให้เด้อครับเด้อ สิเปลี่ยนตะเข้าให้ครับ แม่มันครับ เปลี่ยนเข้าแถมยาบำรุงอีกเข็มหนึ่งครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องบ่าวตึ๋งไว้นำ FC บ่าวแอดนำแน่นะครับเด้อ กดติดตามให้ผมนำแน่ครับ เพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ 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 FC ทุกๆท่านครับ